นั่นน่ะ
บางเที่ยล้างรถใหม่ๆเนี่ยไปเจอหน้ากันแดงคือ มันคือว่าซ้ำดิฟคอนโทรลรถบ่ได้พร้อมพวงมาลัยนี่หมุนบ่ได้เลยว่าซั่น
<chuckles>
แม่งถ่ายออกก่อนหมุนแรงๆๆๆ
มันมึนอ่ะมันขี้ตมอ่ะ
เออมันมึนเลยเราเลี้ยวบ่บังคับมันบ่ได้เลย
เออ
ขี่รถ
มันหยังขับผิดเลนติ
เอาเอาเอา โอ้คันนี้มาแล้วเขาว่ะ ใส่เลย ว่ามันผมเบิดบ่ ว่ามันจะเอาเบิดอีหลีติ
โอ้ถมสิเบิดแล้วเด้อนะ
มันจะเอาเบิดอีหลีได้เลยเนาะ คิดว่ามัน น่าสิจงไว้หน้าหมู่บ้านจักหน่อยมันจงบ่
อืม
คิดว่า
ย้านมันถมเบิดอยู่น่ะ เบิดแต่เขาสิเอาไว้บ่อน้อยๆ
เราย้านว่าจงไว้เป็นบ่อเพราะ
อืม
รถขี่ เรียนหยังสาสวนสาธารณะนะ หน้าหมู่บ้าน
ขึ้นบ้านหลัง สิบล้านยี่สิบล้าน
<chuckles> เบ้อเร่อ
เบิดดินมาเท่าไหร่ดิ
<chuckles>
ดินแม่งเหมือนจากลานแล้วว่ะขุดมาจากบองว่ะ
แม่นมันเบิดหลายติแค่ดินซื่อ
โอ้โหว้าลงมือกันเลยอ่ะผมเบิดบ่อแล้วมันธรรมดาที่เลยนะ
ๆอืม เดี๋ยว
ว่ามึงถ้าเป็นรถพ่วงคันหนึ่งมึงสามารถส่งวัดรถหลุดได้เลยอ่ะคันหนึ่งคันหนึ่งอ่ะเออ
บ่แม่นตื้นๆใช่ไหม <laughs>
อันนี้รถพ่วงอยู่คันเดียวกันเออ
จบเนี่ย
เออ
ถมเบิดจบเนี่ย
<chuckles>
เบิดพอดีพวกรถผมอ่ะเนี่ย
เออ
คันเป็นรถเจ้าของเองอ่ะแค่เอง
บริษัทเดียวที่มันเหมาอะไรอ่ะ
ที่แม่นตัว
นั่นน่ะ
ก็สิร่วมหลายอยู่หลายเบิ่งจากรถอยู่รถมันบ่คือกันจัก
อืม อืม
บ่บ่พอเนี่ยเขาก็สิแล่นเสริมกันคือเฮานี่ล่ะ
อืม
ดึงมาแล่นเสริม
น่าให้หน้าเอาหกสิบล้อคันหนึ่งอะแกดินน่ะ <chuckles>
โอ้บ่ไหวดอกเว้ย
แมคโครพร้อมแล้ว
บ่ให้ไปซื้อรถพ่วงพุ่นน่ะ
<chuckles> แม่นบ่
เออ
แล่นพวกกันนั่นแหละ
ขอให้อ้ายได้ยับเล่นกูสิได้ขับเป็นกูไปเฮ็ดใบขับขี่มา ให้พอได้มี รถยับนะว่า
อืม บ่ได้ขยับไปเรื่อยเด้
เฮ้ย มีคันใดผู้ผู้ใดขึ้นนะยับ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 เป็นเบิดเลยเบิดวินน่ะ
เออ แม่น
ลองมึงเดี๋ยว
เงียบก็มีอะเนาะหกล้อก็มีเนาะ
ไปพอครับแต่รถพญเลิศอยู่นั่นพญเลิศถอดล้อนี้หมดแล้ว น้องรักถอดหมดแล้วว่าขับไปงานจังเสียหลาย
<laughs>
ป่วยสั่งโทรลักถอดแมวเบิดแล้วนั่นน่ะ เดี๋ยวจะขับใจอยู่นั่นมึงเห็นอยู่ขับแต่ล้อเก่าๆอยู่นั่น
เออ
ซื้อมาบ่ขับเนาะ
มันซื้อมาไว้
ซื้อมาลากมาแลนอยู่แรกๆอ่ะ
เออ อืม
ไปมาขี่ข้านทำไม
<laughs> ไปลูกน้องขับ
อู้น้องอยากขับ
เพราะได้เรียนเนาะ
ยาว
มันเอาไปเรียนนะมันมีงานเรียนบ่
เรามีเรามีงานเคส
นี่จ้ะ
เคสเราเดี๋ยว
อืม
เราซื้อมาแลนเคสโดยเฉพาะด้วย มันมาแลนนี่ได้เงินกับเอาทางล้างรถไฟนี่สายสีชมพูสายสีเหลืองนี่ไอ้ฟ้ารถไฟฟ้า
อืม อืม
ช่วงนั้นพวกไอ้ไปยกขึ้นยกลงอยู่น้ำคืนโอ้เนี่ยแล้วเอาไปหลายล้าน เราถึงดึงรถนอกมาพร้อมเรา ไปหอดพุ่นเอมาเขาซื้อเราซื้ออย่างไรกินเต็มเลยพญาเลินซื้อโจ๊กให้พร้อมพญาเลินน่ะ พญาเลินซื้อเราสู้ลูกน้องเออาเอากินพร้อมพุ่นน่ะ
<laughs> เออ
ว่าเราได้เงินดีเนาะเราขึ้นของข้างไว้ไปลงขึ้นของข้างไว้ไปลง เที่ยวนึงมันหน่อยว่า
มันได้หลายนะ
อืม นี่เงินหลายบาท นี่เห็นว่าว่าช่วงหันผิดกัน ยามเงินมาทวงข่าวแล้วยามที่เอาเอา
อืม
มาหันมาทวงเงินเอาว่าผิดกันมันใดๆเนี่ยบางหลายโดนนั่นล่ะ
ล่าสุด
เลยบางล่าสุด เงินมีบ่ไปจ่ายลูกน้องเนาะไปซื้อทีหมดเนาะ เขาบ่ไปงานไข่ตัวมันดิเขาก็ทวงเนาะ
เออ เออ
เขาไปเขาบ่ไปไข่คนเลย ซื้อที่อยู่เบิดล้านกว่า โอ้ลงเปล่า
อืม
<laughs> ลงกลับไป
<laughs> เปิด เปิดไหม เปิด เอ้าคือไม่ตั้ง โอ้
เปิดน่ะไงแกก็อยู่นี่
ไม่
นี่
แต่ทำไมแกไม่ตั้งเครื่องปรุง
เปิด
เปิดบอจะขายวัฒนล่ะ
แกไม่เปิด
จะลงนี่เหรอ
ลงนี้ก็เดินเข้าสิ
บอลา ว่าเปิด
<laughs> ไม่เปิด
ว่าเปิดหรอก
ไม่เปิด
ทางตั้งเรามีเครื่องปรุงตั้งแล้วไหมเนาะ
เออ แมน
ว่าว่าเรื่องมันยังไม่ได้กินเขา ว่ะ
กินนะไปนู่นเหรอ
นู่นแล้ว ไก่สี่มีเกี๊ยวอยู่นู่นนะ
ไหนร้านที่เราผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ที่กลับรถมา ไอ้ร้านที่เปิดใหม่นะ
ร้านเปิดใหม่
ไม่ใช่พี่ดิ
ไม่รู้เหมือนกัน แซ่บไม่แซ่บก็จะกินอยากกินอะไรร้อนๆ
เตี๋ยวไก่มันบ่มีติเตี๋ยวไก่
เนี่ยขาดสะพานไปดีดีก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไม่อร่อยอ่ะ
เออ
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ
มึงข้ามสะพานไปปุ๊บเออแล้วเลี้ยวอยู่อยู่ขวามือตรงคอ
เอออยู่ขวามืออะ
ไม่อร่อย
สะพานไป
เออ
ได้น้อยแพงก็แพง
อ้าว
ห้าสิบบาท
เอาอีกนะ
ได้เจ้าหนึ่ง
โอ้ยเบิร์ดไปได้อย่างมาเนาะเลยลัง รักงานลูกพี่ผมว่าเจ้าอ่ะ
เออ
ถามดิ โอ้ยบ่เนาะ
งานอหย่างน้อนี่
โอ้ยรอหนาแล้วทีเดียวรอหลุด
เราเริ่มพร้อม
โอ้ใส่ทั้งสี่หล่อใส่ทั้งหกหล่อใส่หมดเลย นี่ถึงแล้วมารับคนงานแล้วกูไปต่อเลยกู
เออ
ขี่กัน
<laughs> พอแล้วมือละเที่ยวพอแล้ว
นี่เฉียวโอเคแล้ว
เอ้ย
พันบ่ได้ยี่ วันนี้ที่ไหนยี่สิบกว่าแล้วไอ้งานสิบสี่เที่ยว
บ่ค่อยมีงานเดือน
สี่ขา นี่อย่างไอ้รักก็ได้ไปยืนยึด
จาก
นี่เว้ย
อิหยังผู้ใดถึงมารับคน
ไปเป็นนายก
หึ
เฮ้ยผมแบบรถวินเขาเป็นตาดีใจของพี่ว่าว่า
หมดวินเลย
แฟนไม่ลินอ่ะ โอ้ อาถรรพ์น้อง พูดนะใส่ปิ้งเนี่ย โอ้โห รถวิทย์ไหนเบิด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  เป็นตาเต้นฟอดที่อย่างนี้แต่ละเบิดแล้วเป็นตายิ้มปุยๆเนี่ย
เกี้ยงอ่ะเกี้ยงตับออกแต่ละมื้อ
เรื่องนี่ นี่พาเมียไปเป่าผมเลย จอดแม่งมาเลย
เอากระบะออกอยู่
จอดไม่พูดออกยาวว่าอาจจะเอากระบะมา ไป เดี๋ยวว่าอยู่ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปไอ้ก้าว่าอยู่หรอกพวกเนี่ย
อืม เพิ่นไปไส
จอดตามใจชอบรถ
เออ
ไปเชียงใหม่
อ๋อ
สองคัน
ต่างวัด